ครับ ผมกลุ่มละล้านครับ มีสมาชิกกลุ่มดังนี้นะครับครับผมนายทักในยองคอนครับ
ผมเป็นฟงเอิญ
ครับผมนายสมคิดแสงแก้วครับ
นี่เป็นเมื่อเอ๊ะจุ่มเยอะ
สวัสดีครับผมนายภูธรบินแสนครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติธรรมพล
สวัสดีครับผมชัชนันท์ศรีตาครับ
สวัสดีครับ ผมนายอมรเทพเหมือนกันครับ
ครับวันนี้กลุ่มเราจะมานะแนะนำการใช้กล้องจุลทรรศน์ตัวนี้นะครับ ครับขั้นแรกนะครับเราก็ทำการเปิด ปุ่มนี้นะครับ กันไฟตกนะครับ ขั้นที่สองนะครับเราก็มาเปิด สวิตช์เครื่องนะครับปุ่มสีเขียวนะครับ ด้านหลังเครื่องนะครับ ครับขั้นแรกเราก็ทำการเปิดสวิตช์ไฟนะครับสวิตช์ตัวนี้ถ้าเรากดมาข้างหน้าจะเป็นส่องการส่องสว่างด้านบนนะครับถ้าเราเปิดมาด้านหลังนะครับเป็นการส่องสว่างด้านล่างนะครับ เราจะใช้การส่องสว่างด้านบนนะครับเราก็ต้องกดตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับเราก็ ปรับ ความกว้างของแสงนะครับโดยใช้ปุ่มตัวนี้นะครับความกว้างนะครับของแสง แล้วปุ่มตัวนี้นะครับเป็นปุ่ม เพิ่มความเข้มของแสงนะครับ แล้วปุ่มตัวนี้นะครับถ้าเราจะเลือกดู ถ้าเราจะเลือกดูที่กล้องนะครับเราก็ดักผลักปุ่มตัวนี้เข้า จน เข้าข้างในสุดเลยนะครับถ้าเราจะเลือกดูที่คอมพิวเตอร์นะครับเราก็ดึงออกมา ให้สุดเลยนะครับ ครับส่วนต่อมานะครับอันนี้จะเป็นปุ่มปรับ ความหยาบนะครับ ซูมหยาบนะครับอันนี้จะเป็นข้างนอกสุดจะเป็นปรับละเอียดนะครับ แล้วต่อมานะครับนี่จะเป็นเข้าออกนะครับปุ่มเลื่อนเข้าตำแหน่งเข้าตำแหน่งออกนะครับ ข้างล่างนี่ล่างสุดจะเป็นซ้ายขวานะครับ ยกซ้ายขวาครับ ครับสำหรับกล้องจุลทรรศน์ตัวนี้นะครับจะมีเลนอยู่ทั้งหมดห้าเลนนะครับเลนแรกจะเป็นเลนที่สี่นะครับ เลนที่สองจะเป็นเลน สิบ เอ็กซ์ นะครับ เลนที่สาม จะเป็น ยี่สิบ เอ็กซ์ นะครับ เลนที่สี่นะครับเป็น สี่สิบ เอ็กซ์ นะครับ เลนที่ห้านะครับเป็นเลน แปดสิบ เอ็กซ์ นะครับ
ครับเราจะมาทำการทดสอบ ส่องโลหะโดยการใช้จากดูจากคอมพิวเตอร์นะครับ อันดับแรกครับให้เราเปิดโปรแกรม iView สองพัน สิบสาม นะครับ กดเข้าไปที่ กล้องนะครับ โอเลือกนี่ครับโอเคนะครับ ถ้าเราจะทำการส่องกล้องโดยการใช้คอมพิวเตอร์นะครับให้เราดึงตัวนี้ออกนะครับ นี่ครับภาพหน้าจอจะเป็นแบบนี้เราจะทำการปรับกล้องนะครับ โดยใช้เลนส์ สี่ สี่ เอ็กซ์ ก่อนนะครับ โดยการหมุนหยาบก่อนนะครับเพื่อเห็นเนื้อเหล็กนะครับ จากนั้นให้หมุนละเอียดนะครับ
ภาพก็จะได้เพิ่มชัดเจนขึ้นมากขึ้นนะครับ
นี่นะครับ มันจะได้ขนาดนี้นะครับถ้ามันภาพอะไรมันอาจจะไม่เห็นขอบขอบเขตที่ดีนะครับให้เราปรับ ปรับหานะครับโดยการหมุน ตัวปรับซ้ายขวานะครับ เพื่อหาขอบเขตที่ชัดเจนขึ้นนะครับ จากนั้น ให้เราทำการถ่ายรูปนะครับโดยการกด ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะได้รูปภาพออกมานะครับโดยการถ่ายโดยกล้อง สี่ เอ็กซ์ นะครับจากนั้นให้เราปรับเป็นกล้อง สิบ เอ็กซ์ นะครับ ปรับให้ปรับความละเอียดเข้าหาตัวนะครับ
นี่ครับภาพเราเริ่มชัดเจน มากขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นภาพที่เหมาะสมนะครับจากนั้นเราก็ทำการ ถ่ายภาพเก็บไว้นะครับ นะครับก็จะได้ภาพที่สองเพิ่มขึ้นมา ตามในจอภาพนี้เลยนะครับ
จากนั้นนะครับ เราก็ทำการปรับกล้องเป็น กล้อง ยี่สิบเอ็กซ์ นะครับ เพื่อหาขอบเขต ที่ชัดขึ้นกว่า ยี่สิบเอ็กซ์ นะครับ หมุนปรับละเอียดเข้าหาตัวนะครับ นี่นะครับเราจะเห็นเนื้อเหล็กและขอบเขตที่ชัดเจนขึ้นกว่าเดิมนะครับ ถ้ามันไม่ชัดให้ปรับซ้ายขวาเพื่อหาขอบเขตนะครับ ครับ
จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมครับถ่ายภาพเก็บทิ้งไว้ครับ
จากนั้น ให้ปรับกล้อง ไปอีกนะครับ แล้วหมุนเข้าหาตัวนะครับ
ครับเราก็ได้ภาพออกมาอีกหนึ่งภาพครับสำหรับภาพนี้ก็เป็นของกล้องของ สี่สิบเอ็กซ์ นะครับ เราจะได้ขึ้นมาเพิ่มอีกหนึ่งภาพนะครับ
จากนั้นนะครับเราก็ปรับกล้องไปที่ แปดสิบเอ็กซ์ นะครับที่ความละเอียดสูงสุดของกล้อง ของกล้องรุ่นนี้นะครับ ให้เราปรับ ความละเอียดถอยออกจากตัวนะครับ เพื่อหาขอบขอบเขตของเนื้อเหล็กนะครับให้เรากดซ้ายขวา
ครับภาพนี้ก็เป็นภาพของ เนื้อเหล็กของ แปดสิบเอ็กซ์ ครับที่ความละเอียดสูงสุดที่เราใช้ในตอนนี้นะครับเราทำการถ่ายภาพเก็บทิ้งไว้ครับ ก็ได้ภาพตัวนี้ออกมาครับ เพิ่มขึ้นอีกตัวนะครับ ครับสำหรับภาพนี้ครับเราจะนำไปใช้ดูขนาดของขอบเกณฑ์ครับเรามาคลิกที่ ปุ่มนี้นะครับ จะมีปุ่มเล็กๆตรงนี้นะครับคลิกลงไปครับแล้วมันจะแสดงตัวช่วยออกมานะครับ เราได้ใช้หลักๆจะมี มันใช้คล้ายๆกันนะครับหลักๆเราได้ใช้คือตัวหนึ่งครับเราจะบอกว่าขอบเกณฑ์ของเราที่เลือกอยู่ตรงไหนครับเราจะเลือกตัวนี้นะครับ ครับเราก็พิมพ์ ช่องนี้ครับเราสามารถพิมพ์ได้ครับ นี่ครับเราจะพิมพ์เข้าไปว่าขอบเกณฑ์ของเราอยู่ตรงนี้ครับ ครับเราได้ตัวขอบเกณฑ์ขึ้นมาแล้วครับ ต่อมาเราจะ บอก เส้นรอบของขอบเกณฑ์ที่เราต้องการเลือกตัวนี้ครับ คือลากขึ้นมาครับตามขนาดของมันเลยครับ สามารถปรับได้ไปตามขนาดเลยครับ นี่ครับคือขอบเกณฑ์ที่เราเลือกขึ้นมานะครับ ตัวนี้เราสามารถย้าย ได้นะครับ ต่อมาคือเราอยากทราบขนาดแนวแกน x ของมันมีเท่าไหร่เรามาคลิกที่ปุ่มตัวนี้ก่อนนะครับ เราสามารถบอกได้นะครับว่าแกน x อยู่ที่เท่าไหร่ นะครับเรากำหนดดูว่าเราจะวัดแค่ขนาดตรงนี้เราก็คลิกที่ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ขนาดของแกน x ออกมานะครับ สำหรับตัวต่อมาคือแนวแกน y นะครับที่เราใช้กันหลักๆนะครับ เราจะวัด จากตรงนี้นะครับ แล้วมาดูตรงศูนย์นี้ว่ามีขนาดเท่าไหร่ นะครับแนวแกน y ก็จะได้ขึ้นมานะครับคือ เป็นตัวใช้หลักๆที่เราจะเลือกดูครับส่วนตัวพวกนี้ ก็ไม่มีไม่มีอะไรมากครับทั่วๆไปตัวนี้คือบอก องศา ว่ามีองศาเท่าไหร่นะครับแบบปลายปิด ตัวนี้ก็ แบบปลายเปิดนะครับบอกองศาครับ ว่ามีองศาเท่าไหร่ เนี่ยครับ ส่วนในอุปกรณ์ตัวพวกนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่ เป็นบอกขนาด ตามที่เห็นคล้ายในรูปเลยนะครับนี่ก็เป็นวงกลมไปครับนี่บอกขอบแบบไม่ต่อกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ครับสำหรับพวกนี้โปรแกรมนี้ครับเราสามารถลิงก์ผ่านไปยังตัว Excel ได้นะครับโดยมาคลิกที่ปุ่มนี้ครับ ครับรอสักครู่นะครับ เนี่ยครับจะขึ้นมา แล้วใน Excel นี้มันก็ มันก็จะบอกให้เรารู้เลยนะครับว่า ตัวที่เราวัดมีอะไรบ้างขนาดของ ตัวไหนมีเท่าไหร่ที่เราใช้วัดนี่ครับ จากในโปรแกรมของตัวมันมาครับมันจะลิงก์ผ่านมาสู่ Excel ทำให้เรารู้ขนาดแนวแกน x แกน y ขนาดต่างๆนะครับได้ตามดังตารางในข้อมูลนี้เลยนะครับ
ครับนี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายของการส่องดูโลหะนะครับ สำหรับการใช้กล้องจุลทรรศน์ในการส่องโลหะ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ครับหลังจากการใช้กล้องส่องโลหะเสร็จแล้ว เราควรมีการทำความสะอาด กล้องจุลทรรศน์และคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อ มีอายุการใช้งานที่ยืดยาวออกไปนะครับ สำหรับกลุ่มหลันล้าก็ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
โอเค
เธอยังคิดถึงฉันไหม เมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกัน รู้ บ้างไหม คนไกลยังคงหวั่นไหว เมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไร น้ำตามันยังไหล ออกมา การเวลาทำให้ใจคนเราเปลี่ยนผันในวันต้องไกล แต่ฉันยังคงมีแต่เธออยู่ในหัวใจเสมอ บอกหน่อยเธอรัก บอกว่าเป็นเช่นไร ฉันไม่เคยรู้ว่าทำไม ฉันไม่เคยเข้าใจอะไร ทำไมไม่มีรัก ฉันจึงต้องช้ำใจ หากเป็นอย่างนั้นขอได้ไหม ให้ฉันไม่รักใคร บอกหน่อยเธอรัก บอกว่าเป็นเช่นไร ฉันไม่เคยรู้ว่าทำไม ฉันไม่เคยเข้าใจอะไร ทำไมไม่มีรัก ฉันจึงต้องช้ำใจ จะผิดไหมถ้าฉันจะไปให้ไกลจากตรง นี้ เมื่อยิ่งพบก็ยิ่งทำใจไม่ลงสักวัน อยากให้รู้ว่าไม่มีทางหรอกให้เป็นเพื่อนกันคำนี้ไม่มีในพจนานุกรม ของคนเป็นแฟนเก่า